สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาอยู่ที่งาน
เนี่ยความสว่างของวิทยาศาสตร์
ขึ้นเขาเผาข้าวหลามนะคะที่วัดเขาสุวรรณคีรีนะ
คิดได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
หรือเรียกอย่างว่าเขา ดงยางนะ อยู่อำเภอพนมนะคะ นี่บรรยากาศภายในงานนะ
นอกเหนือจากความสว่างกลางวันแล้วความสว่างกลางคืนก็มีเท่านั้นยังไม่สำคัญเก็บแสงสว่างในตอนกลางวันที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์
ชมบรรยากาศ
มาใช้ในตอนกลางคืนอีก มนุษย์นี่ มิน่าล่ะถึงไปดวงจันทร์ไปดาวอังคารได้ ขอเชิญจ้า สังฆทานชุดละ100บูชาหลวงพ่อทันใจชุดละ100ครบสมบูรณ์เลยนะครับ จัดใส่พานทองเอาไว้ถาดทองเอาไว้อย่างสวยงาม ถ้าจะไปล้วงไหเดินตรงไปเลยครับผ่านหน้ากองอำนวยการไปนี่แหละเบี่ยงซ้ายหน่อย นะครับ ตั้ง GPS ไว้เลยสลิกจะบอกเบี่ยงซ้ายหน่อย มีอีกไหม อาจจะปรับครอบครัวเดี๋ยวเราชุดนี้อีกอันหนึ่ง ทำบุญด้วยการผูกพันด้วยการทำบุญมีความสุขดี หลายๆผู้หลายๆคน อีกชุดหนึ่งใช่ไหม ขอเชิญจ้า เราไม่ต้องไปซื้อไปหามานะครับจัดเอาไว้ได้บุญเช่นกัน มาเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน ทำบุญด้วยเป็นสะพานทำทานด้วยเป็นบันได ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับพร้อมแล้วจะไม่รอใครมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติมิตรทั้งหลาย อันมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ สาธุยกประเคนเลยครับ เก็บเราได้เลยครับ คนโทกวดน้ำ เทน้ำเลยครับ